เผยภาพทางการ Xiaomi สิบสี่T Series ครบทุกสี พร้อมราคายุโรป เริ่มต้นประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท มีข้อมูลว่า Xiaomi สิบสี่T Series เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ล่าสุดก็ได้มีภาพ render ทางการของทั้งสองรุ่นนี้ พร้อมราคายุโรปเผยมาแล้วครับ โดย tipster อย่าง แอท มายสตอรี่ บลูพิน ก็ได้โพสต์ภาพ render ของ Xiaomi สิบสี่T และ Xiaomi สิบสี่T Pro หลายสีผ่านทาง X พร้อมทั้งราคายุโรปออกมาด้วยครับ โดย Xiaomi สิบสี่T Pro รุ่นความจุ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท Xiaomi สิบสี่T ความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท ส่วนที่ ส่วนดีไซน์ที่เราได้เห็นจากโพสต์นี้จะเห็นได้ว่าทั้งคู่มีดีไซน์คล้ายกันคือ ให้กล้องหลัง สาม ตัว พร้อมไฟแฟลชอยู่บนฐานด้านบนกล้องสี่เหลี่ยม มุมซ้ายบน แต่ฝาหลังจะต่างกันตรงที่รุ่น สิบสี่T จะเป็นแบบแบน ในขณะรุ่น สิบสี่T Pro จะเป็นแบบโค้งครับ ส่วนสีสัน tipster ระบุว่า Xiaomi สิบสี่T Series จะมีให้ทั้งหมด สี่ สีคือ Lemon Green Titan Grey Titan Blue และ Titan Black ครับ ส่วนสเปคของ Xiaomi สิบสี่T Series ตามที่เผยออกมาก่อนหน้านี้มีตามนี้ครับ Xiaomi สิบสี่T ใช้ชิป Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้าหก นิ้ว กล้องเทเล ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Xiaomi สิบสี่T Pro ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสามหนึ่ง นิ้ว กล้อง telephoto กล้อง tele ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์